สวัสดีค่ะพาวนะคะ ส่งตรงจาก London ประเทศอังกฤษค่ะ วันนี้เพื่อนพามาเยี่ยมนะคะ จากโคโลนะคะ เยอรมนีนี่เป็นเพื่อนสมัยเรียนมัธยมเลยค่ะ สิ่งแรกที่พาวพาเพื่อนที่เพิ่งมาถึงอังกฤษไปก็คือไปดูบอลค่ะ
อยากดูตะกร้อ
โอ้โหหันมาพอดีเลย อันนี้คือรอบ semi-final นะคะของยูโร2020 ค่ะ อังกฤษนะคะ เจอกับเดนมาร์กค่ะ So Ryan, what do you think will be the score today?
At this fucking pace, nothing.
What?
I think it might be 0-0 by the end of the match as well.
So you think it's gonna go to the extra time?
I'm hopeful for a 1-0 to England.
Only 1-0?
Yeah.
What do you think will be the score? สกอร์อะไรจ๊ะตะกร้อ 1-1 ตะกร้อรอบนี้1-1
ส้มตำไทยใส่ข้าวโพดกับ
It's coming home.
Yeah, exactly.
Oh my God!
A few moments later.
Trying to stop him from doing so. Sterling is there. He's not keeping what to
Cheers! Still in the game. Half time. แข็งแรงกันไปหน่อยค่ะ I like so Jack. I broke a glass. Manit, how good are you with art? เก่งศิลปะไหมจ๊ะ
Not at all.
<laughs> C grade in art. Okay, I'm trusting you. Okay, มา
Face the camera. Face it to the camera. I have full confidence in my friend for C grade in art.
Do I look like I'm coming home?
I think it's 10.
Am I coming home or am I going abroad?
I have one question for you.
Yeah.
What's the difference between a square and a rectangle?
Is there a difference?
<laughs> Clearly not.
<laughs> The Denmark team, but there's also
When did the red get on there?
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't.
Say the flag should be rectangle. Ryan?
Oh my God, I love this.
No, God! No, God, please, no! No!
Coming home. วันนี้อังกฤษนะคะชนะนะคะรองชนะเลิศแปลว่าเราได้เข้าชิงชนะเลิศใน Italy versus England. Is it coming home? Let's see. รู้สึกยังไงบ้างจ๊ะ มาอังกฤษวันแรก ปั๊บมาดูฟุตบอล อันนี้คือสภาพของอังกฤษก่อนหน้าฟุตบอล final นะคะ อีกประมาณ 2 ชั่วโมง อยู่ในเซ็นทรัล London คนเต็มไปหมด เราได้ใส่สีแดงมาพร้อมการเชียร์ประเทศอังกฤษ ค่ะและเนื่องจากอังกฤษนะคะ เข้ารอบมาสู่รอบชิงชนะเลิศนะคะเขาก็เลยพาเพื่อนนะคะ มาดูฟุตบอลอีกหนึ่งรอบค่ะ เรามาดูกันซิว่าเขารู้สึกอย่างไรนะคะ
ดีใจมากที่เราจะจบแล้วกันทั้งหมด
อีก 10 นาทีนะคะจะ kick off นะคะสำหรับ final นะคะของยูโร 2020 นะคะ ระหว่างอังกฤษกับอิตาลีค่ะ เราก็มาเตรียมพร้อมนะคะ
I cannot escape and I cannot forget.
You still turn me on coming home again.
Coming home again.
I have to do this. Oh my God.
I'm going. Crazy. ตอนนี้นะคะก็เป็นครึ่งที่สองแล้วนะคะอังกฤษก็ยังนำอยู่นะคะ1-0นะคะ จริงๆแล้วพาวก็อยากให้มันมีความใกล้เคียงกว่านี้นะคะ จะได้สนุกกว่านี้ แต่สุดท้ายเราก็ยังอยากให้อังกฤษชนะอยู่ดีค่ะ
Victory, a 0-0 victory.
Much, much, much later.
Oh my God! What? So unfair! So unfair! That is so so unfair! ตอนนี้เราก็มาถึงช่วงที่ต้องยิงลูกโทษแล้วนะคะ เพราะว่าคะแนนเสมอกัน เรามาดู Save the bloody thing! Not going in. We're gonna save these, so he's gonna hit out the thing. Save the bloody thing!
How are you feeling?
Not great. สรุปนะคะอิตาลีก็ชนะไปนะในการยิงจุดโทษนะคะ ว่าแล้วเชียวว่าไม่ควรจะไปถึงการยิงจุดโทษนะคะ เพราะว่าทีมอังกฤษชุดนี้นะคะมีผู้เล่นที่อายุน้อยเยอะอะมัน emotionally เนี่ยมันอาจจะยังไม่พร้อมที่จะมายิงจุดโทษนะคะก็กลัวอยู่เหมือนกันแล้วสุดท้ายก็เป็นอย่างนี้นะคะแล้วมาถามสิว่าเพื่อนรู้สึกยังไง Bandit, how do you feel about this?
It's coming Rome.
ดีใจมาก
ดีใจอะไรอ่ะ
ที่อิตาลีชนะ
Why you in the UK?
Forza Azzurri.
ไม่ไหวแล้วค่ะ อารมณ์เสีย ไว้มาต่อกันรอบหน้าแล้วกันนะ อย่าลืม keeping up with Home House.